Drift away.
Assalamu alaikum everyone, SAMIR DZ reaction back with other reaction. Assalamu alaikum everyone, beautiful people, we are happy this time. The mask, I telling me about the list, I chose this and I will choose everyone asking me in the world for doing any show in this world. It is love here, family. Like you can see, you want me to start this reaction, I'm not talk so much. I love that. So you are happy, I am happy. You miss me? No, no way you miss me. I know you miss me. Let's start this. Don't talk so much, Samir. Let's stop this. Let's stop this. Let's start this. I love that.
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ
I love that. <laughs>
โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์
Wow.
ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
Wow. Wow.
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสอีกหนจะร่ายมนต์กับสายน้ำจันทร์ เพื่อจะได้หลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่ม งหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
I never see it before.
หากความรักเกิดในความฝันเรา
Never.
จมพิษโดยไม่รู้จัก
I never see.
กัน
I never see them.
ปฏิทินได้บอกคืนละวัน เรื่องที่ฉันไม่เคยต้องการ
แต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน
จูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป
Wow, I never see them before.
หากความรักเกิดในความฝันเราจมคิดโดยไม่รู้จักกัน
Big face.
ปฏิทินไม่บอกคืนละวัน แต่ที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์
Oh no.
ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
No. Wow. Wow. Wow.
โดยไม่รู้จัก เธอ
ขอเสียงปรบมือนะครับคู่จิ้นนะครับ และครอบครัวนี้ด้วยเอาปรบมือ
สุดยอด
น่ารัก
That's so cute.
ครับผม
พ่อเป็นทุเรียน
So cute.
แม่เป็นโพนี่และหนูชื่ออะไรลูก
ทูนี่ค่ะ
Dorian.
ทูนี่
หน้ากากทูนี่
ดีฮะดีฮะ
ทำไม
ดีแล้วที่หน้ากากทุเรียนคู่กับโพนี่แต่ถ้าทุเรียนแล้วก็มีหน้ากากมะเขือเทศ
หน้ากาก
ทุเรศครับอย่าดีกว่าอย่าให้มาคู่กันครับผม
จริงเอ้ยน่ารัก
น่ารักก็อยากเห็นหน้า
ถอดหน้ากากได้ไหมลูก
Just no.
ถอดหน้ากากลูก
เดี๋ยว
ผมไม่ ไอ้มือกลองไอ้มือกลองผมไม่ได้ทำอะไร
No.
กัน
อะไร
ใหญ่มาก
ตื่นเต้น
She's so cute.
ผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยผมถอดหน้ากากนี่
อ๋อโอเค เอาถอด
โทนี่ถอดหน้ากากลูก
เอาละครับถอดแล้วครับ
I can't wait, do it.
น่ารักแน่นอนโอ้โห
น่ารักนะชื่อจริงหนูชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อน้องพรีมค่ะ
น้องพรีม
Wow.
พี่คุยกับคุณพ่อไปแล้วคุณแม่ไปแล้วเอางี้ลูกหนูยังไม่ได้คุยกับคนดูเลย อยากจะบอกอะไรกับคนดูลูกเอาสั้นๆคมๆเชิญครับ
มีดบาดค่ะ
เดี๋ยว
Good.
หน้ากากซาร่า
ลูกสาวเนี่ยขอเสียงปรบมือกับครอบครัวนี้ด้วยครับ
เชิญครับ
คู่จิ้นคู่แรก
Wow. Wow. This is amazing. She cute. If you like, comment, subscribe, support me, and see you in next video. Inshallah. I love that from my heart. Thailand, love all in my heart, and the music in the world all in my heart here. Peace, love. See you in next video, inshallah. See ya.